ชายหาดและก็น้ำทะเล หรือปะการังหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ เราก็ยัง
จากงานทรายอ่ะทรายมองออกได้ว่า ฝรั่งอ่ะเขามองคนไทยเป็นตัวอย่างว่าเขาอ่ะสมควรประพฤติตัวแล้วดูแลทรัพยากร
Deputy Governor of Krabi Province, Mister Somchai Hanpakdi Patima, to give the opening speech of SEA YOU Strong project. So maybe let's start from
ทุกคนเขารู้ว่าทรายชอบว่ายน้ำครับ แต่ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมทรายถึงชอบการว่ายน้ำ คือจริง ๆ แล้วทรายเชื่อว่าเป็นงานแรกในในประเทศเราอะครับ แล้วก็ในอาเซียนด้วยอะครับ เลย
Come to take one shot at here
ค่ะ
together.
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะในวันนี้ค่ะเรามีท่านผู้ใหญ่นะคะที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเช่นค่ะ ค่ะ และอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นกิจกรรม Brick Cleaning Day เก็บขยะชายหาด โชว์เสื้อให้หน่อยค่ะ นะคะ
ก็เป็นโครงการนี้
ปลอดภัย
SEA YOU Strong เนี่ยเป็นการรวบรวมนักว่ายน้ำของพื้นที่สามจังหวัดนะครับทั้งภูเก็ตพังงากระบี่เนี่ย
อ่านะคะสำหรับกำหนดการในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเริ่มกันตั้งแต่ตีสี่ครึ่งในการเตรียมความพร้อมนะคะหลังจากนั้นค่ะเวลาห้านาฬิกานะคะก็จะว่ายน้ำออกจากหาดยาวค่ะคุณเฟิร์สคะและจะไปสิ้นสุดในช่วงสิบเอ็ดนาฬิกานะคะที่เกาะปอดะอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราค่ะ
ให้มามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลนะครับ โดยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ มีส่วนช่วยในการ เก็บขยะ ในทะเลด้วย แล้วก็เป็นการสร้างเครือข่ายของกลุ่ม นักว่ายน้ำเนี่ยที่จะมีการมีส่วนช่วยในการ
แล้วก็พักแป๊บหนึ่งเนาะ พักแป๊บหนึ่งสำหรับ
ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลนะครับ
นักว่ายน้ำ
แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็
ใช่ค่ะจากนั้นนะคะก็จะออกเดินทางกันในเวลาสิบห้านาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะคะในการว่ายน้ำผ่านเกาะแดงไปสู่เกาะห้องนะคะอุทยานแห่งชาติหาด
เป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้ให้ออกไปสู่โลกภายนอก และได้รับทราบถึงความสมบูรณ์ของท้องทะเลของ อันดามันของเราทั้งสามจังหวัดนะครับ นั้นเป็นการสร้างเครือข่ายนักว่ายน้ำนะครับในพื้นที่สามจังหวัดให้มี
ทามโบกขรณีค่ะ ซึ่งจะไปถึงตรงนั้นใช้เวลาจนถึง
กิจกรรมที่ดีๆมีกิจกรรมที่ฟื้นฟูนะครับ
สองทุ่ม
มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทาง
เออนะคะก็จะหยุดพักนะคะที่เกาะห้องอุทยานแห่งชาติทาม
ในเรื่องของการท่องเที่ยวกลับมามากน้อยแค่ไหน
เป็นการกระตุ้นจิตสำนึกนะครับของคนในพื้นที่อันดับแรกก็คือคนในพื้นที่เนี่ยที่ที่หากินกับทางทะเลนะครับ
โบกขรณีค่ะ
ได้ตระหนักถึงความสำคัญของท้องทะเลนะครับ เพราะเพราะว่ามีกลุ่มเนี่ยกลุ่มอาสาสมัครเนี่ยได้เข้ามามีทำกิจกรรมนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคนขับเรือก็ดีพวกไกด์มัคคุเทศก์ก็ดีมีมีส่วนช่วยในการที่จะ พยายามที่จะเสริมสร้างภาพลักษณ์ตรงนี้นะครับ โดยการแนะนำนักท่องเที่ยวต่อต่อไปนะครับ เพราะว่าว่ากิจกรรมของโครงการเซียตองเนี่ยเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกนะครับให้ แล้วก็เป็นการ เป็นการเผยแพร่ให้
ค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ให้ผู้ประกอบการในพื้นที่เนี่ยรับทราบได้ตระหนักนะครับ
นะคะหลังจากได้พักผ่อนกันไปหนึ่งคืนแล้วนะคะหลังจาก
แล้วก็ พยายามพันภาพลักษณ์ที่ดีของกระบี่ต่อไป
ตอนที่ทรายมากระบี่ครั้งแรกอ่ะซึ่งมันไม่ได้นานมาประมาณ สาม ปีที่แล้ว ทรายตะลึงอ่ะว่า <laughs> ทรัพยากรแบบนี้มันอยู่ที่ประเทศเรา มันสวยมากครับ ทรายทรายจำทรายลืมไม่ได้อ่ะครั้งแรกที่ทรายเห็นเกาะปอดา มันแบบ แล้วมันไปมันไปง่ายมากเลยอ่ะ คือทรายหลงรักทรัพยากรของภาคใต้เพราะว่าจังหวัดกระบี่ครับ แล้วถ้าเกิดมันไม่พอคนที่กระบี่อ่ะเขาช่วยทรายในการดำเนินงานมาก อย่างเช่นเก็บกู้อวนก็มีอาสาสมัครมา ดูแลทรัพยากรกับเยาวชนที่หาดยาว ก็โรงเรียนเขาก็ร่วมมือแบบเต็มที่ แล้วก็จบด้วยทุกคนที่กระบี่อ่ะแชร์ข่าวที่ทรายว่ายน้ำจนทำให้ทรายเป็นไวรัล ทั่วประเทศอ่ะเลย ทรายทรายเป็นคนที่ต้องขอบคุณกระบี่มากกว่า
อยากบอก